ครับสวัสดีครับผมพี่ทนายสวรรค์ครับวันนี้เราอยู่กันที่บ้านโคกยางอำเภอเมืองจังหวัดสุรินทร์นะครับ ก็ มาดูแบบคอกวัวนะครับ ส่วนวัวและควายนั้นได้เดินทางออกไปบางส่วนแล้วนะครับ บางส่วนก็ยังไม่ออกรอคิวนะครับ ฝั่งขวาจะเป็นคอกวัวนะครับ ตรงนี้ครับ เป็น ไม้ยูคานะครับ ต่อด้วยเมทัลชีตแล้วก็ สังกะสีนะครับ เก่า แล้วก็ฝั่งทางซ้ายมือก็จะเป็นในส่วนของ ที่เก็บฟางนะครับ ทางด้าน ซ้ายโน่นก็จะเป็นคอกวัวนะครับ โอ้ขออภัยคอกควายครับ ออกไปแล้วครับ ฝั่งโน้นครับ พื้นที่โดยรอบนี่ สวยสดงดงามนะครับ อุดมไปด้วยข้าวสวยๆ แล้วก็ต้น สักทองนะครับ ต้นสักทองนี้พร้อม ที่จะจัดจำหน่ายในอีก สองสาม ปีนะครับ เพราะว่าเดี๋ยวนี้ เดี๋ยวนี้โครงการต้นไม้ค้าขายได้แล้วครับ ตอนนี้พื้นที่เราอยู่ในติดกับถนนนะครับ ค่อนข้างจะมีรถเยอะเลยทิ้งช่วงมาสักหน่อยครับ เดี๋ยวเสียงจะแทรกนะครับ ถึงต้นสักทองแล้วนะครับ ต้นสักทองก็คือโตไปขายได้ นาก็เป็นนาปีอย่างเดียวนะครับ พื้นที่จังหวัดสุรินทร์ มีน้อยนะครับ ที่จะทำนาปรังนะครับ เพราะว่าขัดสนเรื่องน้ำนะครับ แต่แต่ถ้าพื้นที่ใด เป็นนาลุ่มก็ทำได้สองช่วงนะครับ ไม่เหมือนกรุงเทพนะครับ ภาคกลางนะครับทำทีเดียวโหดเลย ปีหนึ่งทำสามฤดูเลยครับ ดินพังกันไปข้าง อ่าโอเคครับวันนี้ไม่มีอะไรครับ ให้มาชมพื้นที่สวยๆนะครับ เผื่อเกษตรกรท่านใด อยากจะซื้อที่ หลังเกษียณนะครับ มีทุ่งนาคอกวัว แล้วก็มีสระน้ำเลี้ยงปลา มีกิ่งไม้ให้ผูกเปลโอเคเลยครับ เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ